สวัสดีค่ะ พบกับนานาสัตว์โลกอีกแล้วนะคะ วันนี้นานาสัตว์โลกจะพามารู้จักกับวัววาตูซีค่ะ พวกมันเป็นวัวเขายาวแหลมนะคะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศแอฟริกา มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยล่ะค่ะ มีลักษณะเด่นจนเป็นเอกลักษณ์ของวัวชนิดนี้ ก็ตรงที่เขาของเขาล่ะค่ะ แหลมยาวซึ่งก็มีความยาวมากกว่าวัวโดยทั่วไป โดยที่เขาของวัววาตูซีมีลักษณะโค้ง ยาว ปลายแหลม เส้นรอบวงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ 92.25 เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง 45 กิโลกรัมในแต่ละข้างนะคะ นั่นคือเขานะคะ โดยภายในของเขามีลักษณะวงกลมเป็นโพรง แต่มีโครงสร้างแบบรังผึ้ง ซึ่งนอกจากนี้เอาไว้ต่อสู้กันเอง แล้วก็ยังมีประโยชน์สำหรับการระบายความร้อนอีกด้วยนะคะ วัววาตูซีจัดเป็นวัวที่มีความทรหดอดทนมากๆเลย สามารถอดน้ำได้เป็นอย่างดี และกินหญ้าที่มีคุณภาพต่ำได้ด้วย เป็นวัวที่ชาวอียิปต์โบราณเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเนื้อนม แล้วก็ส่วนต่างๆของสัตว์ชนิดนี้เลยมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะคะ ม้าลายเป็นม้าจำพวกหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าม้า แต่มีปลายหางคล้ายลา มีแผงคอที่สั้นเหมือนขนแปรง มีลักษณะเด่นคือมีลำตัวสีขาวสลับดำตลอดทั้งตัว ซึ่งมีสีอันโดดเด่นนี้ เป็นคำถามมาเป็นระยะเวลานานแล้วว่า แท้ที่จริงแล้วม้าลายเป็นสัตว์ที่มีพื้นลำตัวสีขาว หรือแถบสีดำพาดผ่าน หรือเป็นสัตว์ที่มีลำตัวสีดำและมีแถบสีขาวพาดผ่านกันแน่ ในความเชื่อของชาวพื้นเมืองแอฟริกาเชื่อว่าม้าลายเป็นสัตว์ที่มีสีดำและมีแถบสีขาวพาดผ่าน แต่สัตว์ทั้งสองชนิดนี้อยู่ด้วยกันได้อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเลยนะคะ ถึงแม้นะวัววาตูซีเขาจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง หรือว่าม้าลายเขาก็จะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งของเขา แต่ทั้งสองอย่างนี้ สัตว์สองชนิดนี้ก็อยู่กันได้โดยการ รวมกลุ่มกันนะคะ อย่างบางครั้งวัววาตูซีก็จะไปรวมกลุ่มอยู่กับม้าลาย หรือไม่ก็อยู่กลุ่มใครกลุ่มมันอย่างวาตูซีก็จะอยู่แบบวาตูซีนะคะ อย่างม้าลายบางครั้งก็จะอยู่แต่จำพวกม้าลายเท่านั้น แต่สัตว์สองชนิดนี้เขาอยู่กันได้อย่างไม่มีอะไรเลยนะคะ มันเป็น ดีอย่างหนึ่งที่สัตว์สองชนิดอยู่ด้วยกันโดยที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี แล้วก็คลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไว้คลิปหน้านานาสัตว์โลกจะมีอะไรมาฝากอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ โอเค บ๊ายบาย
See
หืม
Hm.